สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Amazing ไดโนเสาร์เขาค้อค่ะ ด้านในมีไดโนเสาร์เยอะแยะหลายพันมากเลยค่ะ มีทั้งเคลื่อนไหวได้และไม่ได้ค่ะ เหมาะแก่การพาเด็กๆมาเที่ยวนะคะ ไปดูไดโนเสาร์ข้างในกันค่ะ ว่ามีพันธุ์อะไรบ้างค่ะ ไปกันเลย
เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น บัตรผ่านประตูเข้าชมผู้ใหญ่คนละ หนึ่งร้อย บาท เด็กที่สูงเกิน เก้าสิบ เซนติเมตรขึ้นไปคนละ ห้าสิบ บาท ส่วนเด็กที่ส่วนสูงต่ำกว่า เก้าสิบ เซนติเมตร และผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไปเข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เข้าไปแล้วก็จะเจอไดโนเสาร์ตัวแรกนั่นก็คือแบคิโอซอรัส สถานที่พบอยู่ที่สหรัฐอเมริกา เป็นไดโนเสาร์ยักษ์ใหญ่ที่มีน้ำหนักมากกว่า ยี่สิบแปด ตัน คอและหัวยืดได้มากกว่า สิบสอง เมตรกันเลยทีเดียว มาต้อนรับคู่กับเจ้าเวโลซิแรปเตอร์ เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่ฉลาดว่องไว ชอบล่าเหยื่อเป็นกลุ่มเหมือนหมาป่า บรรยากาศด้านในจะพบกับไดโนเสาร์ที่เคลื่อนไหวได้และไม่ได้ หลากหลายมากกว่า สิบ สายพันธุ์ อยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่ร่มรื่นเขียวขจี และยังมีสถานที่ถ่ายรูปสวยๆอีกเยอะแยะมากมายเลย ที่นี่ยังมีไดโนเสาร์ตัวเป็นๆของจริง อยากรู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรตามไปดูข้างในกันเลยค่ะ เข้าไปด้านในแล้วก็จะเจอกับเขาวงกตค่ะ เป็นสถานที่ท้าทายความสามารถมากๆ เพราะด้านในจะเป็นกระจก เราต้องหาทางออกด้วยตัวเองค่ะ กระจกด้านในจะประดับด้วยไฟสีต่างๆ ทำให้มีความสวยงามมากๆ และยังมีไดโนเสาร์ให้เราดูตามจุดต่างๆอีกด้วยหลังจากเดินหมุนอยู่ในเขาวงกตหลายรอบ แล้วก็เจอทางออกแล้วค่ะ หลังจากออกมาแล้วก็จะเจอกับโมเดลและรูปปั้นจำลองของไดโนเสาร์ที่ขยับได้และขยับไม่ได้ ตามไปดูกันเลยบรรยากาศด้านในก็จะมีความแบบเป็นธรรมชาติ มีความร่มรื่นเขียวขจีของต้นไม้เสมือนจริงตัวนี้คือทาเปจาร่า มีความยาว ห้า เมตร สถานที่พบคือประเทศบราซิลและทวีปอเมริกาใต้ ไดโนเสาร์แต่ละตัวจะมีป้ายบอกชื่อและรายละเอียด เหมาะแก่การพาเด็กๆน้องๆหนูๆมาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับไดโนเสาร์ค่ะ มีความเสมือนจริงมากๆ ทั้งเคลื่อนไหวได้และมีเสียงไดโนไนคัส เป็นไดโนเสาร์ที่มีกรงเล็บที่น่ากลัวมากๆ โคริโทซอรัส เป็นไดโนเสาร์ที่หายใจผ่านหงอนกระดูกโค้ง และหงอนจมูกที่ใช้เป็นเครื่องเป่าให้เสียงเหมือนทรัมเป็ตเพื่อติดต่อสื่อสารกันในฝูงไดโนเสาร์ อาหารเลี้ยงกวางดาวค่ะ จะมีหญ้าและแครอทจานละสิบบาทค่ะ ดินแดนแห่งไดโนเสาร์ แต่นี่ไม่ใช่ไดโนเสาร์ค่ะ กวางดาวค่ะ ออนิโทเลสเตสพร้อมทั้งไข่ ซิตาโคซอรัสเป็นไดโนเสาร์กินพืชตัวเล็กที่เดินและวิ่งได้เร็วด้วยสองขา ส่วนคอนคาเวเนเตอร์เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดกลาง คาโนทอรัสเป็นไดโนเสาร์ที่ประหลาดที่สุดในทวีปอเมริกาใต้ ถูกตั้งชื่อว่าเป็นกระทิง เพราะกินเนื้อและมีเขาบนหัวที่มีขนาดใหญ่มาก ไดโนเสาร์เยอะมากดูยาวๆไป จุดนี้ขอสักหนึ่งแชะค่ะ เดโกเล็ก เป็นไดโนเสาร์ที่มีเขาประหลาด มีความหมายว่าราชามังกร เดินไปเรื่อยๆ มองไปรอบๆ เราจะสังเกตได้ว่ามีต้นไม้สีเขียวเต็มไปหมด ทำให้รู้สึกสดชื่นสบายตา ขณะนี้ไดโนเสาร์ก็ได้บุกยึดพื้นที่เขาค้อส่วนนี้ไปแล้ว บรรยากาศโดยรวมของ Amazing ไดโนเสาร์เขาค้อก็จะโล่งโปร่งสบาย มีความสดชื่น น่ามาเดินดูไดโนเสาร์ค่ะ ไดโนเสาร์ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ จะพาไปดูไดโนเสาร์ตัวเป็นๆที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันค่ะ ไปดูกันเลยว่าจะเป็นพันธุ์อะไรค่ะ นี่คือไดโนเสาร์ที่มีชีวิตอยู่ปัจจุบัน นกไดโนเสาร์แคสโซเวลี่เป็นนกบินไม่ได้ขนาดใหญ่ สกุลหนึ่งอาศัยอยู่ในแถบซีกโลกใต้ เป็นนกไดโนเสาร์ในยุคก่อนที่กลายพันธุ์มาเรื่อยๆ จนกลายเป็นนกแคสโซเวลี่ในปัจจุบัน มีลักษณะเด่นคือมีขนสีดำปกคลุมลำตัว ไปดูโชว์พิเศษกันต่อค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือ การแสดงของเหล่าบรรดามาสคอต สนุกสนานดูเพลินมาก ถูกใจนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะเด็กๆเป็นอย่างมาก เป็นการแสดงที่น่าสนใจมากๆ สามารถไปเต้นร่วมกับมาสคอตหรือจะไปถ่ายรูปก็ได้ การแสดงจบแต่ไดโนเสาร์ยังไม่หมด และยังมีที่ถ่ายรูปอีกเยอะเลย ตามไปดูกันเลยค่ะ ปิดท้ายโซนไดโนเสาร์แต่ความน่าตื่นตาตื่นใจยังไม่จบค่ะ ตรงทางออกยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกไปดูกันเลย ตรงทางออกจะออกแบบสไตล์ถ้ำหิน เข้าไปภายในถ้ำจะเห็นภาพเรืองแสงที่มีความสวยงามมากๆ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไดโนเสาร์ ดูแล้วเพลินตาเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีความตื่นตาตื่นใจมากๆ มีการนำหินสีมาจำลองเป็นไดโนเสาร์ ดูแล้วเพลินเหมือนเราหลงไปอยู่ในโลกของการ์ตูนไดโนเสาร์กันเลยทีเดียว เป็นถ้ำหินที่มีความสวยงามมากๆ มีความเรืองแสง ยาวตลอดทางออกกันเลย ทางออกก็จะมีร้านขายของที่ระลึก จะมีสินค้าเกี่ยวกับไดโนเสาร์ โมเดล และของเล่นเยอะแยะมากมาย ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ ไปเที่ยวกันต่อค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาค้อค่ะ ที่นี่เป็นศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์ป่าหายากค่ะ ไปดูข้างในกันค่ะว่ามีสัตว์อะไรบ้างค่ะ ไปดูเลยค่ะ